ค่ะตอนนี้นะคะชาก็อยู่ภายในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งภายในรถเนี่ยทุกอย่างก็คือยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่เพิ่มเติมคือสีออปชันนั่นเองค่ะ ในขณะที่ราคาเท่าเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับชานะคะ BMW CHACHACHA นะคะ วันนี้ค่ะชาอยู่ในรุ่นของซีรีส์3นะคะ ซึ่งเป็นรถยอดนิยมที่ขายดีที่สุดของ BMW เลยค่ะ วันนี้นะคะชาจะพาเพื่อนๆมาชมค่ะ ว่ารถปีโมเดล 2021 นั้น มีออปชันอะไรที่เพิ่มเติมบ้าง ระหว่าง 320d msport กับ 330e msport อยากรู้แล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น 320d msport นะคะ เป็นปี 2021 ค่ะ ซึ่งภายนอกนะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่แตกต่างจะเป็นออปชันภายในนะคะ เข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะชาก็อยู่ภายในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งภายในรถเนี่ยทุกอย่างก็คือยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่เพิ่มเติมคือสีออปชันนั่นเองค่ะ ในขณะที่ราคาเท่าเดิมค่ะ ออปชันแรกที่เพิ่มเติมขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็น Wireless Charge นะคะ เราสามารถชาร์จโทรศัพท์โดยไร้สายได้เลยนะคะ อันดับที่ 2 ที่เพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นระบบ Gesture Control ที่สามารถเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงด้วยท่าทางได้นะคะ อย่างที่ 3 ก็คือจะเป็นระบบ Heads Up Display นะคะ ก็คือจะมีเลขไมล์ยิงที่ตัวกระจกค่ะ และก็อันดับที่ 4 ก็คือจะเป็น Paddle Shift นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเกียร์แมนนวลนะคะ ก็จะเพิ่มความสนุกให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับออปชันที่เพิ่มเติมทั้งหมด 4 อย่างนะคะ ในรถรุ่นนี้ค่ะ ราคานะคะก็เริ่มต้นเพียง 2,549,000 บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อไปค่ะชาจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมออปชันที่เพิ่มเติมของรุ่น 330e msport กันบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรถรุ่นซีรีส์ 330e msport แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรเพิ่มเติมบ้างไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรถของซีรีส์ 330e msport นะคะ ซึ่งปีโปรไฟล์ปี 2021 เนี่ยจะเพิ่มออปชันก็คือจะเป็น Adaptive Cruise Control with Stop and Go ซึ่งว่าหยุดหรือว่าเดินตามรถคันข้างหน้านะคะ โดยปกติออปชันนี้ค่ะจะเพิ่มในรุ่นของจะมีในรุ่นของซีรีส์ 7 หรือว่ารุ่นซีรีส์ใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้นำมาเพิ่มในรุ่นซีรีส์ 3 แล้ว เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความสนุกให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับออปชันที่เพิ่มขึ้นนะคะ ในราคาเท่าเดิมค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2,799,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากทดลองขับหรืออยากเห็นรถจริงๆของเรานะคะ ก็สามารถนัดชาได้เลยนะคะ ผ่าน Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ช่อง BMW CHACHACHA นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0874963301 นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ